สบายดีทุกคน หน้าบ้านแขกเต็มที่อยู่อ้าวเฮ้ยเธอไหวแนวนี้บ่เฮ้ยฝนมามันก็เปียกบ่แล้วนี่นะ มันคือบ่มัดเนาะ เอารถไถมาเอาถ่านก่อนพี่น้อง งามอยู่ในเนาะไม้คามกันเอ้ย กาบกกสวกอยู่พี่น้อง บ่ได้มาบ้านแม่บักดามแต่โดนละ อืมอยู่ห้องน้ำสี่ เอ้ยอยู่ห้องน้ำหา มันจะหาจักสอบเนาะมื้อแลงสิเอารถไถมาเอาพี่น้องเอ้ย นั่นว่ามาเอารถนั่นว่าเฮาขี่รถจักรมาตอนนี้เฮามากับอีสี เป็นไงพามเอิ้นนำสิไปท้ายแล้วว่ะ โอ้ยเปียกเปียก น้ำหงถีบอยู่ ไม้คาม มื้อแลงสิมาแก่เอากับเบิดถ่านดังพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนั่นน่ะ เฮาจ้างเขาตัดไม้คามในนาเฮาหั้นเด้ แล้วก็ให้เพิ่นเอามาลงปันกันว่ะ ยังมีแขกพี่น้องเต็มหน้าบ้านอยู่ สิบ่สะดวกถ่ายเด้อพี่น้องมีแต่สิถ่ายอ่าเครื่องของมันหั่นล่ะ เอฟ ซี ก็บ่ได้ซื้อของซอยนางแต่โดนแหละ พี่สาวคนสวยก็บ่อยากซื้อซอยนางได้บ่ ส่วนนี้เฮาก็ยังอยู่หั่นแหละพี่น้อง จังมันสิหายจักสอบได้จังถามมันก่อน ตาเด็กน้อยเต็ม
หาถ่าน
ถึดๆบ่แล้วถ่านเอาพื้นให้มาให้มันลง สิมาแก่ไปดังนะบัดนี้ ป้ามันมาบัดนี้ของมันหลายเนาะเฮ้ย เฮ้ยต้องบ่ให้เต็งเส้นบ่เฮ้ย พอด เส้นยังก็เส้นแล้วเฮ้ยเอ้ย
อย่ามาว้าวค่ะก็เดือนที่สองคุณ
ดูพี่น้องเอ้ยมันเว้าลัดน่ะเดือนสิบสองว่าซั่นเดือนสิบสองปีใดเฮ้ยมีหลายเดือนสิบสองได้
ยังบ่ได้คือเดือนที่สองจะก่อน
โอ้พี่น้องเอ้ย โพดโพ
ตอนนี้มันมีเงินใหม่
มันบ่มีเงินมันว่ากูสิหามตู้แส่เมื่อคือเก่าแล้วล่ะกูสิเอามาคืนเบิดเงินน่ะ
ดอกดอกกันหกพัน
อืม มันมาหาเลื่อนขึ้นเรื่อยๆปีหน้าและปีฮื้อนี่กูสิหามตู้แส่เมื่อกูสิเอาคืนเงินมันก็ได้ เนาะยิ้ม มะ หัวอีกแล้วไปดิป้าลุงนะไหม
อะไรที่ปะลูก
มึงเห็นยังยิ้มแล้วสาวโทรมานั่นเปิดเด้อเน็ตหาเนี่ยสัญญาณน่ะ
เออมึงบ่มีสัญญาณหา หากับมันบอกเขา
หากับ <laughs> หากับมันบ่ขาว มึงขี่รถมากับอีแคทนะ
อืม
มาถึงแล้ว อันพอแท็กนะชวนกูลงหาเห็ดปวกเห็นหาหน่อไม้โอ้ยมื้อหนาวก่อนเฮ้ยว่าซั่นมันแดด ขี่ว่าสิลงแล้วได้
ที่บ้า
อืม
เห็ดปวกนี่
โยเอาป่ะนี่สิบ่ออกบ่เฮ้ย
แม่บักเบียน่ะมันไปหอติ
น่าซั่นเอาใหม่แล้วนะเบิ่ง
โอ้ย
ไปเทียบอะนะใครจะปิดกล้องทันพี่น้องเอ้ย เทียบหน่อหน่อไม้บ่เฮ้ยตัวได้ได้อันยังมาแต่ไสนี่ขอด
อ้าวมันคือไปไม่คิว
มันคือขึ้นล่าแบบนี้เฮ้ย
กล้วยเสี่ยว
มันบ่มันบ่ตึงซ้ำเนาะ
กล้วยเหี่ยวบ่แม่นกล้วยเสี่ยว
มึงดูนี่กระแลมนี่มาป้าให้หมดจื้อนี่กระแลมไผนี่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 
ของบักอื้อนะฮะ
กัด ป้าขอด้วยกัดกินบ่เบิดมาป้ากระแลมให้หมดจื้อ
ของไผใหญ่ของบัก
ป้าพี่น้องเอ้ย เครื่องของมันหลายกว่าเก่าได้พี่น้องเอ้ย
ลุงนี่ยิ้ม ไปจัดการลุง
อืมผู้เตาก็มีเท่าได้หน่วยขอดมึงขายอันเท่าได้เฮ้ยเตาน่ะเฮ้ย
นอนอร่อยนอนอร่อยเช้า
ตัวได้ร้อยเศร้าน่ะ
เห็นไหม
ตัวใหญ่นี่
ลุงจัดการเออ
มา มาไป
เออจัดการเองเออเออพอ
อืมงามเนาะ
โอ้ยหล่อกันเออ
พอแล้วลุงลุงยิ้มลุงยิ้ม
เตาไทยอยู่ขอด ไทยอยู่ โอ้ยบ้านเฮาเป็นไทย เตาบ้านเฮา
มามาต่อมาลูกลุงยิ้มให้ลูกเลยลุงอึ่งจัดการให้เลยลุงยิ้มนะ
เอาโลดสูลูกค้าเข้ามานะเอาโลดแม่ค้าอันบ่ว่าง น้องซีกับเจดำสิไปซื้อบักหุ่งพี่น้อง มาตำซุ่มขอสิได้ตำซุ่มอยู่ขอด ฮะ
เฮ้ยตัวไปนะขอพักนี้
เอา <laughs> ซื้อทั้งผักขอซื้อทั้งบักหุ่งขอทั้งผัก โหน
เฮ้ยจะเสียสิบสี่พันเลย
<laughs> หนาวมึง เออได้เงินสามหมื่นละไปไปเลยเฮ้ยไปเลย กูสิปล่อยมึงย่างเมื่อกูสิปล่อยปล่อยมึงย่างเมื่อกับอีดำ
เพิ่งอันเสียสิบสองพัน
ผัวมันไปแบกเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนนางมา ตะกี้ว่าจะไปหา เฮ็ดหาหน่อไม้ก็พออยู่แท็กก็สวยแล้ว มื้อหน้าก่อนสิไปแต่เช้าว่าให้ลูกสาวเบิ่งหมอเขา มื้อแลงลูกชายก็ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมสิเดินทางข้ามไทยแล้วบ่จักได้จังใดรอลุ้น ในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ลูกชายสิลงมาเองขี่รถสองแถวลงมาเนาะ
อื่นก็บ่กล้าบอกแค่จะมา
เด้เฮือนขายบักหุ่งนะพี่น้องนะต้นบักหุ่ง สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
เจ๊อีกแล้วเว้ย เสียไปบัดนี้เบิดเป็นเท่าใดบัดนี้
เดี๋ยวขายฮอดบ่มือสามสี่ร้อยนะเฮ้ย ฮอดบ่
กินแล้ว
เออสามสี่ห้าร้อยเนาะเออ เพราะว่ายามหน้านี่ก็ลูกค้าตัวสิหลายกว่าเก่าบ่เฮ้ย
นางจีลงดำหน้าแล้ว
อืม นะ <laughs>
บ่บ่ได้ลงนะ
บ่ได้เห็นแต่เฮิงนะพี่น้องสบายดีแม่น้องดำ
สบายดีพี่น้อง
มันบ่ได้มีเวลามาหามันพี่น้องเอ้ย มาแลเฮาบ่ทันถามค่าหนีมาได้มันว่าลัดแหละผู้เดือนสิบสองประมาณว่าโอ้ยกูสิเอา เจ็ดพัน บาทซะบ่วะ
เอาเมื่อซะเฮ้ยเอาเมื่อซะ
ตู้กูก็ ตู้กูก็สิเอาเมื่อว่ะเงินกูจะเอามาคืนมันว่าประสดมันพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อซะเฮ้ย เต็งสี่เอาหกพัน
<laughs> ตัวน่ะสิเอาดอกกันเต็ง ตายดับคนนี่เนาะ <laughs> โอ้ยกู อืมน้ำอัดลม เป็นตาแซ่บแท้เฮ้ยหึน้ำอัดลมนี่เฮ้ย โตขายยังเฮ้ยนั่นเนี่ยเฮ้ยอัดเขาดูอัดเขาดูแจบแล้ว อ้าวมีหวานเย็นน้ำอีตีเฮ้ยอันนั้นน่ะ มาขอด ตัวเห็ดหวานเย็นบ่เฮ้ย อืมสิเอาแหนมนี่แหล้วเมื่อกิน ฮะสิกินตำมะหุ่งซุ่มแซวกันซะก่อน จังว่ากันอีก เจดำยังไปซื้ออยู่บักหุ่งก็ได้แต่อีซีมื้อนี้มีข่าวดีมาตอนแม่น้องดำอีกแล้วพี่น้อง มามาเดินๆมาที่ก็ได้รับข่าวดีแล้วเนาะเฮ้ย
คือบ่มาได้
คุณพี่คนสวยมาเมาอีกแล้ว
บ่เฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ทางไหนเลย
ทางนอกกันเนาะ
เมื่อยดิ เดียว
เอาเครื่องครัวขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อที่เมตตาแม่น้องดำแล้วก็ครอบครัวเฮาเนาะเพิ่นว่าเอาของใส่เพิ่นว่าเอาหยังก็เอาพอดีแล้วสิลงนานี่นะ หมักแป้งนัวก็พอดีเบิดพอดี สิเอาของใส่พี่น้องเด้อจังเบิ่งเด้อว่าสิเอาหยังแหน่
เอานะ
ใส่เฮ้ย
อันนี้ไปทางใหม่
พี่น้องเอ้ยทุนหายกำไรหดเบิดผู้ลูกสามลูกสี่ผู้หนึ่งกินพอยังผู้หนึ่ง
ไปไป
โพดโพ ขอให้ครอบครัวของพี่อยู่ดีมีแฮงเจริญรุ่งเรืองนะพี่เด้อคุณพี่คนสวยทางไต้หวันเพิ่นมาอุดหนุนแม่น้องดำเนาะ
ฉากแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ให้น้องๆได้กิน ขอบคุณหลายๆเด้อ อื้อเหือแตกเหือแตนหยุดใส่ครีมโลดหนาจะไปเคี้ยวปื้อปื้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ครีมสามสี่ห้ามื้อ มาเทินมาเทิน เอาร้านเคยกูน่ะอยาก
อยากกินแล้วมันเมื่อย
อันคันอยากเย็นๆแล้วคิดคิดพ่อหนาไม่เท้าโลด
เออคิดว่าหลานไปเท่าโลกเย็นๆนะ
กูสิได้ปล่อยร้านเคยแหละมื้อนี้นะ
บ่เฮ้ย
มาตำบักพริกสิเองสิบอกตำบักพริกตำกระเทียมเฮ้ยมาไว้เดี๋ยวเองสิหยวกเอง
คิดว่าร้าน
เอาปลาแดกเอาแป้งนัวน้ำตาลเอามาแล้วขอดเดี๋ยวเองสิหยวกเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ็ดหยังบาทนี่คือเคยได้บาทเดียว เฮ้ยแล้วหาต่างนั่งบ่มีนี่
ตั้งไปใช้สนะ
ตั้งให้
พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็แมงดำมีข่าวดีเลยนะพี่น้องเอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยบาทเพิ่นให้เอาเครื่องครัวมาไว้กินไว้ใช้น้องสิเอาหยังก็เอาขอบคุณพี่หลายๆเด้อที่เมตตาเนาะ
โอ้ยบ่เฮ้ยบ่ปั้นเองน่ะติเฮ้ย
บ่ปั่นท่าที่ทำมาน้ำนะ
บ่ได้อเฮ้ย
โย
บ่ได้ปั่นเด้อเฮ้ย
โอ้ยคำปั้นกับปั้นเบิดทุกคนละ
คนนั่งอยู่เป็นสาววะ
บ่หลายกะ
โอ้
เจ้เอ้ยบ่หลายก็ไปนวดจักหอมอันน้ำปลาจักขวดก็ยังดีได้
เดี๋ยว นี่สองคนทำอะไร ป้าเดี๋ยวนี้ ตัวเจ๊เนาะ
อืม
ป้าดิ
บ่หลายก็ไปนวดจักห่อช่องห่อน้ำปลาจักขวด ก็ยังดีได้เจ้เอ้ย
ถ้าก็ไปปั่นอยู่ป้าเด้
พอดีน่ะได้อันเครื่องครัวลงหน้าพอดีเครื่องครัวเบิดว่ะ
เพชรเพชรเด้อมาผิดนะ
มักพริกเผ็ดบ่ได้เองสิบอกให้ปิดลง โคกหน่วยน้อยนี่ขอหน่วยใหญ่ไปสาย ฮะหน่วยใหญ่ตัวเต็งตามเมื่อนะตัวนี้บ่ พี่
น่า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 ตามแต่ขวดเธอเดียวนั่นมันแตกแล้ว
พี่ชี้ บ่เฮ้ยบ่ได้ตำใส่กระปุ่นบ่ตำใส่มะหุงบ่ ตัวเบิ่งคนตัวเด้อเฮ้ยเป็นสาว
กินดอก
แม่นติเฮ้ย ชัวร์ ชัวร์นะไม่กินแน่นะ พอกูตำแล้วล่ะกินแล้วระวังได้
ตีตายได้
กูตีแขวหั่นแหละ
กูมาจับมันกดแมงดานะมัน
บ่เฮ้ยตัวนั้นแมงดาบ่ขอด
เขาเป็นเงี้ยงกลางคืนเลยเป็นสามสี่สิบ
ไผได้นะ เขาได้เดี๋ยวซื้อไว้ให้เต้งหน่อยเด้อเดี๋ยวโทรไปบอก
เขาบอกโก้เขาไปเงี้ยกูมือ
อยากได้แม้มื้ออื่นละ
ไปหาไป
แล้วพี่อ้ายเอาไว้ให้แน่
โอ้ยกะหักอีโกซีน่ะมาเงี้ยเขาเงี้ยเอาแต่แถวนี่ครับ
โผอีโพซี โผอีโพซีพนอนอยู่น้ำยายแปรอยู่ตู้อุบโผ
พัดนอนไปจางบะกลางเวทบ่คือรีพอร์ตพี่
จ้างแล้ว ถ้าว่างานแล้วแล้วบ่สิ บางหงก็เฮาซื้อหน่วยหนึ่งน้องแคทหน่วยหนึ่งแมงดำหน่วยหนึ่งแต่ว่า ซื้อสามสิบพันเราให้สี่หน่วยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ซื้อเมื่อใส่ตู้เย็นเฮาไว้หน่วยหนึ่งแม่นไว้ตำกิน
ข้าไปซื้อ
ตำแล้วแหละพี่น้องตำเสร็จแล้ว เทใส่กระโตกอ่ะเลยพี่น้องเนาะ อือหือ ผักก็เป็นสวน สีไอ้สีเอิ้นเออสีมาโจมมาไปลูก อือหืออันนี้ผู้สิกินนะ บ่
ให้มือบ่ว่างบ่กินเด้อ
อืมห่อนเลยรอพี่น้องเอ้ย ห่อนตับแตกขนาดเลย มึงไปสูบใกล้ๆห้วยอึ่งพาน้องไปสูบอยู่ห้วย
สี มือว่างอยู่ ไปดี
อืม
โอ้ยกินตำหูน้องกันพี่น้องนี่มัน
แล้วมึงบ่เปิดจักเทื่อ
ยิ้มมึงก็กินได้ติยิ้ม บ่มึงเอาว่าบ่กิน
มาแม่พี่อ่ะ
โอ้ย
อย่าเสร็จเสส่งกินนะอย่าเสร็จ กินอะไรจังล่างเธอเดียว อืม มื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นนะพี่อ้ายเอ้ย อืม บ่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 เพิ่นสิมาแส่มาลวกอีกบักเฮิงๆ จะได้เฮากับมื้ออะไรนี่
โอ้ยก็แม่นเซ่ตั้งแต่ ไปซื้อหมูหุงพุ่นเนาะสิ
<laughs>
ตังเอ้ย
บ่คอดใหญ่หรือน้อยเฮ้ย
อัน มันมาบ่คือเก่าเดียวนี่นะ มันมาแบบใหม่เลย เป็นสอบนะสอบช่องแสนเศร้า
อืม อ๋อ
สัง อยู่ตลาดเนี่ยก็ สองแสนสาม เอามาเด้อ
พี่อ้ายพี่อ้ายสั่งแมงได้เฮาแหน่
เอออ่ะ
ได้แล้วโทรไปบอกเฮาเด้อมื้ออื่นน่ะ
โอ้เออเออ นี่นะปุ่นแมงดา
จะซื้อน้ำเขาเท่าใดน่ะ
สิบโตเช้าพันผู้ใด
เออเออเออหาเอาสิบโตเด้อ
โตสองพัน
เออ
โตสองพัน
มื้ออื่นโทรไปแต่เช้าคันเขาได้มื้ออื่นเช้านะ
เออที่บอกให้เขาทา
อื สิบโตสิบโตน่ะสามพันสามพันน่ะสามสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
นั่น
แซ่บแซ่บบ่ได้มากินข้าวหัวผ้ากับอัน
อืม
พ่อน้องดำแม่น้องดำแต่เฮิงเลย เอฟ ซี ก็ถามหาบักดำไปใส่บักดำอยู่เวียงจันทน์พี่น้องมันเฮ็ดงาน
เรื่องจันทร์สิลงมานั่นแหละ
นี่ฉันว่าเฮ็ดนา
มาไทยหน้าซอยพอค่ะ
ไทยหุดหน้าบ่
เออ
โอ
โทรหามันแต่เอิงเตะ
้ ฮะ
มาไปลูกหลานมาแม่มาแม่
ครับมันขึ้นมาได้มายังวะ
อืมเช
ก็เอา
กูสิอุ้มเมื่อน้ำสะบ่มาเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเด้ออยู่ข้างนอกเด้อ
เอาไปส่งให้เลยนะ
ฮะ
ส่งให้เลยตัวหนึ่ง
ส่งไผ
มา
อืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ไปส่งอะไรตัวหนึ่งมันอยู่ในห้างนั่นน่ะ
หานใด
ห้างที่เดียวเอ้ย
เออมาดำตัวใหญ่ๆนะ
มันยังอยู่ในหันวะ
สิไปไสมันอยู่ในหันแหละ
งานเจ้า
มื้อนี้เอาข่าวดีมาฝากพ่อน้องดำแม่น้องดำพี่น้องเอ้ยโดนมาที่หนึ่งกับ
อืม
เรื่องใหญ่ใจดีเพิ่นเมา
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเดี๋ยวไปกินซะก่อนจังสิจัดของพี่น้องเอ้ยขอไปกินก่อนเด้อจังสิจัดของเนาะพี่น้องเนาะ
อืมมามา
มีแบบนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่อ้าย
อืม ใคร
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ มาอื่นบ่กินบ่ กำลังเป็นกำลังติดกระเทียมให้ ของใส่ในครัวเรือนพี่น้องเอ้ย เอาแหนมนำ
เพื่อนอีกูน่ะปลอดภัย
อิหยังก่อนนะ มึงดูพี่น้องเจดำน่ะถืออันเจียแมงดากระติบขาวหวนอยู่บ้านถือเมื่อซาดำเอ้ยถั่วแจวแล้วนะ เออ
เฮ้ย เฮ้ยกันได้ไรจ้ะเอาเผื่อเด้อมื้ออื่นเด้อ
เออกูสิสั่งเบิดนั่น
อืม
แม่อีบวงมาเอา
มันขายตัวละสองบาทอัน
อืม <laughs>
สิบบาทสิบบาท
อาหิติดแล้วไปแพ็คไข่ให้นะ
โอ้ยนี่นะนี่
อืมเสียหายหลายแสน อย่าไปหาซื้อมาเด้อบัดนี้เด้อเอามาสำขาย
ป้านน่ะกระสอบหกร้อยบาท
โอ้สิได้ทึนได้อีหยังอันนั้นน่ะ เอามาสอง แพงเท่าไรฮะคอด แพงละร้อยบ่ คอด
ไปแล้ว
แพงเท่าใด
ร้อยเก้า
เอามา อ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาลุดแล้วมันเป็นยังไง
เอาลงมาสามแตะฮะ
เบิ่งหน่อยเด้อ
เจ้าหน้ากระวี่ถือหัวลูกเจ้าของ
จัก ซีวีซีวียังมาหวนอยู่
เปลี่ยนแพงใหม่จองบ่เอาแพงนั่นนะ ค่ะ
สิไปเอาในไซเหรอวะ
แพงค่ะมันเปียกมันบ่อึดแพงไข่มันนะ
ผู้ผู้ผู้แทงไข่อยู่ผู้
แพงไข่อยู่ทางผู้ทางสุดผู้
เรื่องเอา
เดี๋ยวสิจดลำเลียงไหลราคาก็ได้พี่น้องเจ้านั้นมันสิขึ้นโคน นี่จะขอบคุณคุณพี่ ทางไต้หวันที่เมตตาเนาะ
ไปนั่นแหละ
น้องดำแล้วก็เมตตาครอบครัวเฮา
นั่นแล้วไปนั่นแหละ
บ่แม่นหลายเดือนแล้วบ่นี่เฮ้ย
ค่ะนี่นะเดือนที่สองผู้เด้อ
ตัวสิหายดอกเองแต่เฮ้ยคันถึงขนาดนั้นนะยังเอาดอกได้บาดนี้นะ โพดโพบักโมบักแตงผู้ใหญ่จะดีเอ้ย กินกันละบาทนี่ลูกเด้ออีซี เมื่อมึงบ่เมื่อติ เละเหี้ยนะ
กำลัง กำลังเขาตาแจ
ฮ่า ฮ่าหอเลยเหรอ
เล่นบานหนึ่งก่อน
พันหาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะมาเบิ่งอยู่เฮือนเด้อว่ามีหยังแหน่เนาะ
ค่าขนม
ได้มาม่าได้ไข่หนึ่ง
ฝรั่ง
ลูกซีนแล้วก็ปีกไก่จะมาเฮ็ดข้าวปุ้นกินพี่น้องจ้า
ละว่ะ
สิเมื่อนี่อันนี้ก็สะสามมัดสามหรือสี่ดำ มึงเอาออกแล้ว
บวชแล้ว มึงเอาว่าสี่
ออก คือว่าเอ็งไหลสามมัดเฮ้ยเออ
นี่ละฉันก็เอาออก
ออก ออกมัดหนึ่งดำ
เอามาให้มาหนึ่งนะ
ออกมัดหนึ่งขอด เขารูปได้เฮ้ย
เปิดที่กูจะหนับมึงเศร้าพัน
เขารูปได้เฮ้ย
เพิ่มอีกเก้าพัน
บอบอบออย่ามาว่าว ไม่ใช่อะไรไปเมื่อก่อนบานนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อขอให้อยู่ดีไม่แห้งกิจการงานหงเฮืองเรืองเหลือม ไป มาถืออันนี้ซอยแน่อีเส มาฮอดแล้วพี่น้อง ได้กระเทียมโลหนึ่ง สไลด์ขวดหนึ่งเป็นนัวสอง แผบถุงหนึ่งน้ำตาลถุงหนึ่งกระปุ่นสามมัด ถุงยางน้ำปลาอย่างละสองอย่างละแนะ น้ำปลาสองขวดปลาแดกสองขวด เสียมแล้วก็ปลากระป๋องหา มาม่าสองแก๊สแล้วก็ ลูกชิ้นโลหนึ่งตีนปีกไก่โลหนึ่งพี่น้องเจดำยังแหวน หาเจดำถือมาหายกันน้องแคท เพิ่นยังแหวมาข่าวได้เพิ่นลงมา เอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เอ้ย กะสิพากันเฮ็ดข้าวปุ้นกินเนาะ น้ำปลากระป๋อง คืดอยากเห็นได้ได้สินะ คืดอยากก็ต้องกิน ขอบคุณพี่หลายๆที่เมตตาขอให้ครอบครัวของพี่อยู่ดีไม่แห้งเจริญหุ่งเฮืองเด้อคุณพี่เด้อ กิจการงานหุ่งเฮือง ให้มั่นให้ยืนให้อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้ออีซีสิลงมานำหลัง สามารถไล่เติบอยู่ดอกเนาะ อย่าบ่พอก็ไปซื้อมาเติม งบหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ย หลายเติบอยู่สมของแพงหั่นแหละ ยังแต่มาม่าซองแก๊สเท่านะกับ ลูกชิ้นโลหนึ่ง แล้วก็ ปีกไก่มาเห็ดน้ำมันเพราะว่าตีนบ่มี นี่ได้ซ้ำนี่ หกพันหาพี่น้องเอ้ย อิหยังก็แพงของก็ได้ จากที่เราเคยขายแต่กี้เนาะ แต่กี้กี้นะขวดหนึ่ง อันนี้นะ ขวดสี่พันหาพันกีบคุมื้อนี่ขวดสิบกว่าพันพี่น้องเอ้ย เฮาก็อยากขายของมาปีสองปีแล้วเนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เอ้า มื้ออื่นสิลงหาเห็ดหาหน่อไม้มื้ออื่นนี่